สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ Genshin Impact แล้วก็บุรุษสุดเท่นะทุกคนนะรัฐกิโต้นะครับทุกคนครับจริงๆตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่ชอบมากนะชอบมากด้วยลักษณะคุณลักษณะอะไรต่างๆคือแบบ เท่อะเป็นตัวที่เท่นะครับทุกคนครับง่ายๆเลยเป็นตัวที่เท่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบดาบใหญ่นะครับทุกคนครับที่แบบเนี่ยโอ้โหแบบมีความหนักแน่นนะครับทุกคนครับมีความหนักแน่น โป้งปั้งโป้งปั้งนะทุกคนนะ ครับทุกคนครับโอ้โหดูแลเท่นะครับ พี่จะให้ดูนะ skill ของเขานะครับ skill หนึ่งก็คือปล่อยวัวออกไปล่อ monster นะครับแล้วก็ทำเป็น damage ได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าปล่อยวัวมันเหมือนถ้าต่อยหมัดนะทุกคนนะทำให้เป็นตัวที่แบบค่อนข้างมีความเท่นะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็เล็งไปครับทุกคนครับ ซึ่งมันเล็งได้เห็นไหมทุกคนหรือใครจะไม่เล็งจะกดเลยก็ได้นะครับทุกคนครับ ก็จะปล่อยวัวออกไปแล้วก็เก็บพลังงานได้นะตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบเก็บพลังงานได้เองครับเสร็จแล้วสังเกตครับเนี่ยเวลาปล่อยวัวปุ๊บก็จะมีแบบเหมือนหน้ากากยักษ์นะครับออกมาข้างหลังนะครับทุกคนครับเนี่ยมันก็จะเพิ่มออกมาแบบนี้นะทุกคนนะ ซึ่งสังเกตนะครับทุกคนครับตัว damage ของไอ้วัวเนี่ยมันแรงนะมันแรงนะต้อง400นะครับทุกคนครับ61นะครับทุกคนครับแล้วก็เลือดเท่ากับ100เท่ากับก็คือเท่ากับ Itto เลยนะทุกคนนะที่ skill level 7นะถ้าสมมุติเรา up level นี่ได้แต่ความเสียหายเนาะ ซึ่งก็คือแบบ ไอ้วัวที่มันอึดแล้วก็มันแรงเลยนะ มันมีความแรงพอสมควรครับแค่แบบกดทีเดียวนี่ก็คือแทบจะเป็นหมัด one punch แล้วนะทุกคนนะ ส่วนตัว ulti นะครับทุกคนครับจะเพิ่มพลังโจมตีครับ 92% นะครับของพลังป้องกันนะทุกคนนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเลเวล8ไปเลเวล9นะครับทุกคนครับจะเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับเราสังเกตนะอันนี้นะครับ ถ้าอัพเลเวลนะครับทุกคนครับ normal attack นะครับทุกคนครับจาก135ไป145อันนี้ได้ 10% นะครับทุกคนครับ ชาร์จตีนะครับตัวที่เราต้องการจริงๆคือชาร์จตีนะทุกคนนะซึ่ง550ไป160โอเคเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะทุกคนนะ เวลาจะอัพเลเวล talent นะครับทุกคนครับให้อัพตัว พลังโจมตีปกติก่อนนะทุกคนนะเพราะว่าสเกลตารางนี้สูงกว่านะครับสูงกว่าตัว ulti นะทุกคนนะ พออัพตัวนี้เต็มแล้วที่เหลือก็มาเฉลี่ยอัพตัววัวกับตัว ulti แล้วกันนะครับทุกคนครับซึ่ง ตัว ulti ก็อัพแล้วมันจะเพิ่มแค่ buff เฉยๆนะทุกคนนะอย่างอื่นมันเท่าเดิมนะครับความลงความเร็วอะไรมันเท่าเดิมนะครับเวลาก็เท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ ไอ้วัวเนี่ยมี damage นะพี่รู้สึกว่ามี damage นะเนี่ยอัพทีได้ 30% นะครับทุกคนครับ ก็น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ โอเค ซึ่งเวลาเราใช้วัวนะครับ มันก็จะเพิ่มหน้ากากยักษ์ข้างหลังอีโต้เมื่อกี้นะทุกคนนะพอมันเต็มนะครับทุกคนครับ มันก็จะทำให้ตัวของการเวลาเรากด ulti นะครับอีโต้จะเปลี่ยนจากใช้ดาบเป็นกระบองยักษ์สานะทุกคนนะ แล้วก็ตีเป็นหินนะครับทุกคนครับ ซึ่งเวลาเรากดชาร์จตีอ่ะอีโต้ก็จะตีแบบรัวๆนะครับทุกคนครับ โดยมันใช้ไอตัวหน้ากากนั่นแหละมาเพิ่มพลังความแรงของเขาอะนะทุกคนนะ การโจมตีครั้งแรกและครั้งที่ 3 นะครับ ถูกศัตรูนะครับ จะมอบเอฟเฟกต์ superlative นะครับ ก็คือไอ้หน้ากากยักษ์สานะครับ ข้างหลังอิโต้นะครับ เวลาเราใช้กด ulti แล้วเนาะ ความต้านทานทั้งหมดนะครับ และความต้านทานกายภาพของอิโต้จะลดลง 20% หมายความว่าอิโต้จะอ่อนแอลง 20% เหรอ เวลากดใช้ ulti นี่ต้องระวังอันนี้ที่เพิ่งรู้นะครับทุกคนครับ เพิ่งรู้ว่า เวลากด ulti แล้วอิโต้จะอ่อนแอลงนะครับทุกคนครับ 20% นะ20% นะครับ passive คือนะครับทุกคนครับ เมื่อนะครับทุกคนครับอิโต้นะครับใช้เคซาลิงิอย่างต่อเนื่องก็คือการชาร์จตีนะครับทุกคนครับ ก็จะทำให้เขามีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็ เพิ่มขึ้นสูงสุดได้ถึง 30% นะครับ หมายความว่าอิโต้จะเป็นตัวที่ชาร์จตีได้เร็วนะทุกคนนะชาร์จตีได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่โดนสกัดนะครับ เวลากดชาร์จตีด้วยนะทุกคนนะ ส่วน passive 2 ก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นครับ โดยที่เป็น 35% ของพลังป้องกันของอิโต้นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเวลาปั้นเขาก็จะใส่พลังป้องกันเยอะหน่อยครับ อย่างของน้องวินเวสที่มีอยู่ 3,000 นะ แต่อย่าลืมว่าเขามีเลนฮอนด้วยนะครับ มันเพิ่มพลังป้องกันตรงนี้อีก 28% นะ สถานะโดยรวมนะครับที่ของน้องเขามี 74 นะครับ มี 163 นะครับทุกคนครับ ไม่ได้มีฟื้นฟูพลังงานนะครับทุกคนครับ artifact ที่ใส่นะครับทุกคนครับ นี่ใส่ดิน 2 แล้วก็เป็น defense 2 แบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนครับ แต่ว่า defense 4 เลยเนี่ย ที่เป็นเซตละมุดนะครับทุกคนครับเซตละมุดที่เป็นหมวกสารนะทุกคนนะ ใส่ 4 ชิ้นเลยเนี่ย อย่าถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่ามันต้องแบบ stack ด้วย skill นะครับ ไอ้วัวมันค่อนข้างจะมี cooldown นะ มันไม่ได้เหมือนของ อาเบโดนะครับทุกคนครับเซตเนี้ยมันอาเบโดมันใส่ 4 ชิ้นคุ้มนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ผสมแบบเนี้ยจะ work กว่านะครับเป็นดิน 2 หรือว่าอย่างอื่นนะครับ ก็ว่าไปนะ หรือจะเป็น recharge 2 ก็ได้นะครับ กลุ่มดาวนะครับทุกคนครับ ถ้าเป็น C1 นะทุกคนนะ เมื่อใช้นะครับทุกคนครับ Royal Descent Behold Ito to the Evil ก็คือ ulti นะทุกคนนะ Itto ก็จะได้รับหน้ากากนะครับข้างหลังเพิ่มขึ้นอัตโนมัติประมาณนั้นนะทุกคนนะC2 นะครับหลังจากใช้ ulti ครับตัวละครแต่ละตัวในทีมนะครับที่เป็นธาตุหินนะครับจะทำให้ cooldown skill ลดลงนะครับทุกคนครับหมายความว่า Itto เนี่ยถ้าเล่นกับทีมหินเยอะๆครับจะดีนั่นเองครับทุกคนครับ แต่นี่คือ C2 นะใคร C0 ก็ยังไม่มีนะครับ C4 นะครับทุกคนครับเมื่อใช้นะครับทุกคนครับ ulti นะครับพอ ulti สิ้นสุดลงนะครับตัวละครทั้งหมดในทีมนะครับก็จะมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นอีก 20% นะทุกคนนะก็จะทำให้ทีมตีแรงขึ้นโดยเฉพาะอเบโดนะครับเพราะว่าอเบโดเนี่ยได้2ต่อนะได้ทั้งพลังป้องกันและพลังโจมตีนะครับอเบโดนี่จะได้แบบได้ buff จากตรงนี้นี่2เท่าเลยนะ แต่ว่า ต้องเป็น C4 นะ ส่วน C6 นะครับทุกคนครับก็ง่ายๆเลยครับทุกคนครับ ความแรง cri ของ Itto จะเพิ่มขึ้น 70% นี่ไม่ต้องพูดถึงครับก็คือแบบ คือโหดอะคือโหดเลยนะครับ C6 คือโหดเลยอยู่ดีๆก็ตีแรง 70% จบนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับตัวนี้เนี่ย แนะนำเลยควรจะมีโกโร่ครับทุกคนครับเพราะว่าโกโร่เป็นตัวที่สามารถ buff ธาตุหินได้แล้วก็สามารถ buff พลังป้องกันได้ในตัวนะครับทุกคนครับในขณะที่ตัวของ Itto มันต้องการพลังป้องกันเนาะ เราลองทดสอบ damage Itto นะครับทุกคนครับ
固若金汤。
มาถึงจะลองชาร์จตีดูก่อนเลยนะทุกคนนะ ปั้งเขาให้นะครับทุกคนครับ ทำไมมันไม่กระแทกเนี่ย ตีธรรมดาอยู่ที่ 5,200 นะครับทุกคนครับนี่ก็คือแบบชาร์จตีธรรมดานะต้องปล่อยบัวด้วยครับทุกคนครับต้องปล่อยบัวด้วยเพื่อให้มีหน้ากากนะครับทุกคนครับเวลากดชาร์จตีมันจะได้แบบพุ่งลงนะครับทุกคนครับ ตู้มเขาให้ครับ 10,000 นะทุกคนนะ10,000 นะครับ
安如磐石。
ทีนี้พอเรา buff ด้วยตัวของโกโร่นะครับทุกคนครับ ปั้งเขาให้นะครับทุกคนครับ ชาร์จ ตู้มเขาให้ครับก็ 10,000 เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ
固若金汤。
ตกลงแล้วมันมีผลไหมเนี่ย โกโร่ buff นะครับทุกคนครับ ตอนนี้มีอยู่ 3,400 นะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ400นะครับทุกคนครับ ปั้ง ตู้มนะครับ10835นะครับทุกคนครับ
拒收并蓄。
10835นะครับ ตู้มก็ให้10408โอเคมันเพิ่มขึ้นมาครับทุกคนครับมันเพิ่มขึ้นมา แต่มันเพิ่มขึ้นมาแบบโอ้โหมันกระจอยมากเพราะว่า อย่างที่บอกเลยทุกคนนะ การเพิ่มเดฟตัวนี้นะครับทุกคนครับเห็นชัดเลยว่า มันจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้น 35% นะทุกคนนะจากพลังป้องกันใช่ไหม ทีนี้เราบัฟขึ้นมาครับทุกคนครับอย่างสมมุติพลังป้องกันเราบัฟขึ้นมา400นะครับทุกคนครับมันแบบ 35% ของ400อ่ะ มันก็คือแค่140อะนะทุกคนนะ140ที่ต่อให้แบบเรามีคี damage 300เนี่ยมันก็140คูณ3มันก็เพิ่มขึ้นมาแค่400เองอะนะทุกคนนะคือแบบ <laughs> ต่อให้เราเพิ่มพลังป้องกันขึ้นมา1,000มันก็ยัง ส่งผลไม่เยอะนะครับส่งผลไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยบอกว่าจริงๆแล้วตัวนี้ถ้าใส่ถ้วยดินมันจะแรงกว่านี้นะ แต่ว่าเนื่องจากมันไม่มีเนาะ แต่เดี๋ยวมาดู ulti ดีกว่าตัว ulti เนี่ยมันเพิ่มขึ้น 92% จากพลังป้องกันนะครับทุกคนครับก็หมายความว่าก็เกือบ100เนาะทุกคนเนาะถ้าสมมุติเราเพิ่มขึ้นมา400มันก็เพิ่มขึ้นมาอยู่400เลยนะครับถ้ามันเรามีคิ สัก 100% นะครับ 200% อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ ก็เป็นพันนะเนาะทุกคนเนาะอันนี้น่าจะเห็นผลนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะทุกคนนะ ulti นะครับทุกคนครับโจ๊กเขาให้นะทุกคนนะ ตุ้มตุ้มตุ้มครับ 30,000 ครับทุกคนครับโอเค ทีนี้เรามาดูนะครับทุกคนครับถ้าแบบมี buff โกโร่นะทุกคนนะบอกว่า2ตัวนี้จะทนมือทนเท้าดีนะครับผมครับป้ามเขาให้นะครับผมครับ
安如磐石。
ปั้งเขาให้นะครับผมครับ ulti ครับผมครับ ปึ้ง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  ตุ้มเขาให้ครับ 35,000นะทุกคนนะก็จาก 31,000 เพิ่มขึ้นมาเป็น 35,000นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ulti ก็จะมีผลต่อไอ้นี่นิดนึงนะทุกคนนะ กด ulti นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ เปี้ยงเขาให้นะทุกคนนะ ชาร์จตุ้ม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 ไม่โดนใครเลย จังหวะชาร์จตีถ้าเป็น monster ที่อยู่ไกลๆกันอย่างนี้ก็มีแบบ มีความไม่โดนด้วยเพราะฉะนั้นตีธรรมดาก็จะดีกว่า แต่ว่า damage มาจากการชาร์จตีนะครับทุกคนครับเนี่ยพอเรามีหน้ากากอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับทุกคนครับเวลาชาร์จตีโกโร่มันตัวของอิโต้มันจะเป็นแบบเห็นไหมมันจะเป็นแสงแบบวุบวับวุบวับนะครับทุกคนครับซึ่งมันจะได้ damage ขึ้นมาในจุดนั้นนะทุกคนนะ เรามาลองใน Abyss กันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับพี่ก็มากับจงลี่แล้วก็โกโร่นะครับทุกคนครับก็คือเป็น3ดินเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้มันได้ buff จากโกโร่นะครับโกโร่ก็จะ buff พลังดินได้อีก 15% นะทุกคนนะไม่ใช่แค่ defense อย่างเดียวนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะแบบมา full buff กันในนี้นะ
玉麦桂花同在酒，
แล้วก็มากับบาบาร่านะครับทุกคนครับเพื่อให้มันรอดชีวิตนั่นแหละแล้วก็จะได้เติมผลึกด้วยนะครับทุกคนครับ
只可惜故人。
มาถึงก็กางโล่นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วทางนี้ก็ป้าบเข้าให้นะครับทุกคนครับ
拒收怒气，
ตูมนะครับทุกคนครับ แล้วก็ ulti นะครับทุกคนครับป้ามป้ามนะครับถ้าหน้ากากเต็มก็กดชาร์จตีครับเนี่ยปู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 ตูมเขาให้ครับ 36,000นะครับทุกคนครับ ตีเข้าไปครับทุกคนครับ ตูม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 นะครับทุกคนครับ <laughs> แหลกลานนะบอกเลยว่าแหลกลาน
固若金汤。
นี่คือของแค่ ยังไม่ได้ดีมากนะบอกเลยว่าของยังไปยังไม่สุดนะครับทุกคนครับก็ยังตีได้แรงขนาดนี้แล้วนะ แต่ว่ามีเลดฮอนนะครับแต่อย่าลืมว่ามีเลดฮอนอยู่นะครับทุกคนครับจงลี่ drop ด้วยครับทุกคนครับมี
天动万象，
buff โคโลอยู่นะครับทุกคนครับ
安如磐石。
จงลี่ไม่ขี้เลยก็ไม่เป็นไรครับทุกคนครับมีไว้ประดับอะไรเนี่ยจงลี่ทำไมดื้ออย่างนี้นี่แน่ครับทุกคนครับแล้วก็ ulti ครับทุกคนครับโจ๊กเขาให้ครับแล้วก็ชาร์จตีครับปัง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 ตุ้มเขาให้ครับ 36,000ครับทุกคนครับเนี่ยเป็นตัวที่แบบถ้าใครอยากได้ตัวที่แบบเล่นง่ายอีกสักตัวหนึ่งนะ เน้นนับกล้ามนะครับทุกคนครับ Itto ก็คือทางออกที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะทุกคนนะตัวที่แบบไม่ต้องอะไรมากนะครับทุกคนครับทางนี้ ulti heal ก่อนครับทุกคนครับลืมดูเลือดเลยนะครับทุกคนครับตีกับหมานะทุกคนนะตีกับหมามันแบบ
此乃天道。
มันโดนดูดเลือดง่ายครับทุกคนครับเพราะว่าเป็นตัวนัวนะทุกคนนะ ปุ้งเขาให้นะครับทุกคนครับ ปล่อยวัวออกไปนะครับทุกคนครับ รอจังหวะครับทุกคนครับ ก่อนจะไอ้นี่นะทุกคนนะกด ulti ครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็จงลี่กลางโลกครับทุกคนครับจงลี่ดาวตกครับทุกคนครับ
天理长驱。
เสร็จแล้วก็ Itto ครับ นี่แน่ครับทุกคนครับตุ้ม ตุ้ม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  โดนตีสกัดได้อยู่เหรอ ผ่านครับทุกคนครับปัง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 ตุ้มเขาให้ครับทุกคนครับ ไม่ติดคลินะทุกคนนะ
拒收并蓄。
นี่แน่ครับทุกคนครับ
打起精神来哟！
ปล่อยวัวไปนะครับทุกคนครับล็อกรอบ monster
天动万象。
แต่โดงใบเชี่ยวครับทุกคนครับ นี่แน่เก็บพลังงานให้กับ Itto ด้วยนะทุกคนนะเพราะว่า Itto ถ้ามากับปาร์ตี้ดินแบบนี้ก็ไม่ต้องมี recharge นะครับทุกคนครับให้ตัวอื่นเขาเป็นตัวเก็บพลังงานให้นะครับแบบนี้นะทุกคนนะ
安如磐石。
เหมยเข้ากับคาถาครับทุกคนครับปัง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 ตูมเขาให้ครับ 32,000นะครับรอบนี้ไม่ถึง 36,000ครับทุกคนครับ stack ไม่เต็มนะทุกคนนะเรียบร้อยครับ เนี่ยก็จะแบบเป็นตัวที่แบบใครที่ชอบนัวชอบมุดนะครับทุกคนครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างเล่นได้ง่ายอยู่พอสมควรแต่ว่าไม่ง่ายเท่าตัวที่เป็น normal attack นะ ในการเล่นนะครับทุกคนครับลักษณะคือ1เราจะต้องปล่อยวัวนะครับทุกคนครับแล้วก็ต้องตีตีตีเพื่อเก็บหน้ากากนะครับทุกคนครับพอหน้ากากเต็ม damage ถึงจะมาในการชาร์จตีนะครับทุกคนครับเนี่ยแล้วจังหวะที่กระแทกปากดาบลงตรงเนี้ยนะทุกคนนะจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างทำ damage นะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะอยู่ในพรสวรรค์ตรงนี้นะครับเนี่ยความเสียหายฟันต่อเนื่องตรงนี้นะครับทุกคนครับ ความเสียหายครั้งสุดท้ายนะครับทุกคนครับเลเวล8อยู่ที่ 326% นะ superlative อยู่ได้1นาทีนะครับซึ่งตัวหน้ากากอยู่ได้ค่อนข้างนานนะอยู่ได้ค่อนข้างนานครับเราสามารถแบบยืนเก็บอย่างนี้ได้เลยนะปล่อยวัวออกไปรอมันระเบิดแล้วก็ปล่อย skill ออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนครับเนี่ย มันก็จะสามารถ stack ออกไปได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าเราไปตีมอนอย่างเงี้ยครั้งแรกกับครั้งที่3นะครับทุกคนครับก็จะขึ้น มากกว่านะทุกคนนะก็คือตีไปให้ครบ1 wave นะทุกคนนะ รอให้มันครบเต็ม3นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเต็ม3ปุ๊บมันก็จะชาร์จตีได้แบบรัวๆนะทุกคนนะแบบนี้นะครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับทุกคนครับแล้วก็มีแบบพุ่งลงอีกทีนึงนะครับแต่ถ้ากด ulti มันจะมี step มากกว่านี้นะทุกคนนะเวลาเราใช้กระบองยักษ์สานะครับทุกคนครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ มีโกโร่ช่วย buff ได้ค่อนข้างเยอะนะจาก 31,000 มันก็ไต่ไปประมาณ 36,000 ได้นะครับทุกคนครับด้วยที่มีแบบโกโร่เพิ่มมาตัวเดียวนะครับทุกคนครับหรือถ้าใครจะใช้เป็น ตัว sup ตัวอื่นแทนก็ได้นะครับที่แบบมี damage นะครับแต่เราก็จะแบบ อย่างน้อยควรจะเป็นดิน2เนาะทุกคนเนาะเพื่อเวลามีโล่นะครับมันก็จะได้แบบ มี damage ขึ้นมานะ หรือพี่จะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนครับก็คือเอามากับไรเดนนะทุกคนนะ พี่ไม่ใช่โกโร่ก็ได้เพราะว่าโกโร่น้องไม่ได้ปั้นเนาะ ก็คือแบบ skill ของไรเดนไม่ได้มีผลต่อ ulti ของ Itto นะครับทุกคนครับบอกไว้ก่อนเพราะว่า ulti Itto มันถือว่าเป็น charge attack นะครับทุกคนครับถือว่าเป็นการชาร์จตีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ buff จากตัวไรเดนนะครับแต่ว่าพี่เอามาเพื่อเติมพลัง ulti ให้เขามาเต็มเร็วเฉยๆนะดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับทุกคนครับ
固若金汤。
มาถึงก็ปั๊บก็ให้แบบนี้นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ ปุ้มนะทุกคนนะ ulti ลงมาครับเปี้ยงเขาให้นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็
此乃天道。
ฮ่าฮ่าครับทุกคนครับ ชาร์จตีครับตุ้ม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 เขาให้ครับ 29,000 นะครับทุกคนครับพอไม่มีโกโร่แล้ว damage หายไปพอสมควรนะ ตุ้มครับทุกคนครับ นี่แน่ครับทุกคนครับ
拒收并蓄，
โจ๊ะเขาให้นะครับทุกคนครับ
泡影看破。
นี่แน่ครับทุกคนครับ ulti ลงมานะครับทุกคนครับเนื่องจากเป็นธาตุดินนะมันก็เลยแบบทำให้
天动万象。
ulti ของตัวจงลี่มันเต็มเร็วนะครับทุกคนครับ นิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะอันนี้ก็เอาอะไรเนี่ยมาตีสิเติมพลังงานหน่อยนะครับทุกคนครับเติมพลังงานให้กับเพื่อนๆในทีมหน่อย จงลี่มา
天理长驱，
เป็นดิชักชู่ครับทุกคนครับ กลางโล่นะครับทุกคนครับบาบาร่ามานะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็
固若金汤。
Itto นะครับ โยตาล่าครับทุกคนครับ ชาร์จตีครับปุ้ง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 ตุ้มเข้าให้ครับ 28,000 นะครับทุกคนครับ ถ้าไม่มีโกโร่ก็คือ damage ค่อนข้างหายนะค่อนข้างหายอยู่
无处遁逃，此刻
ฟาดครับทุกคนครับเปี้ยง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 เติมพลังงานนะครับทุกคนครับเติมพลังงาน
弃命之时。
เปี้ยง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 นะครับทุกคนครับแล้วก็จงลี่มา
此乃天道。
drop ครับทุกคนครับตุ้มเข้าให้นะครับทุกคนครับจงลี่กลางโล่นะครับ บาบาร่า
打起精神来哟！
มาฮิวนิดนึงนะครับทุกคนครับบาบาร่ามาฮิวนิดนึงเสร็จแล้ว Itto ปล่อยวัวครับทุกคนครับ ตุ้มเข้าให้นะครับทุกคนครับแล้ว Itto ulti ครับทุกคนครับ ชาร์จเข้าให้ครับตุ้ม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 เข้าให้ครับ 28,000 นะครับทุกคนครับ ไม่มีโกโร่คือ ไม่ถึงจริงๆไม่ถึง 30,000 จริงๆนะครับทุกคนครับปัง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 เอาหมดครับทุกคนครับ ulti หมดครับทุกคนครับ
天理长驱。
เทดิตช้างชื่อนะครับทุกคนครับ
泡影看破，
โจะเขาให้นะทุกคนนะ
我会保护大家。好。
นี่แน่ครับทุกคนครับกลางโลกครับทุกคนครับ มา ไรเดนครับทุกคนครับ
无念，断绝。
เปี้ยงเขาให้ครับทุกคนครับ จบที่ไรเดนละหมามันแพ้ไรเดนเรื่องของเรื่อง ก็ให้ดูประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าไม่ได้เอามากับโกโร่นะครับทุกคนครับก็จะเล่นประมาณนี้นะทุกคนนะ หรือถ้าไม่ได้ใช้จงลี่นะครับทุกคนครับจะใช้เป็นโกโร่อาเบโด กับอิโต้ก็ได้นะคือถ้าเป็นโกโร่อ่ะมันต้อง3ดินอย่างน้อยนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราต้องมี3ดินนะซึ่งมันจะมีโกโร่อิโต้2ตัวละอีกตัวหนึ่งอาจจะเล่นเป็นโนเอลก็ได้โนเอลก็ได้ buff จาก defense เหมือนกันนะครับหรือจะเล่นเป็นอาเบโดก็ได้นะอาเบโดก็ได้ buff จาก defense เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเป็นโจงลี่เนี่ยมันก็ง่ายเนาะ มันง่ายตรงที่มันมีโล่แล้วก็ มัน debuff พลังป้องกัน monster ได้ด้วยนะครับทุกคนครับ โอเค นี่ก็คือรีวิวนะครับอาราทากิอิโต้นะลักษณะการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับใครที่ชอบตัวแบบ ชาร์จตีนัวๆนะชาร์จตีนัวๆมีความแรงหน่อยนะครับทุกคนครับก็เลือกตัวนี้นะเลือกตัวนี้แต่ว่านี่อย่างที่บอกนะครับว่าที่เล่นให้ดูเนี่ย30,000 30,000อะไรเนี่ย คือมีดาบเลดฮอนนะแต่ว่าดาบเลดฮอนเลเวลแค่60นะครับทุกคนครับดาบเลดฮอนยังแบบ ยังปั้นไม่สุดนะจริงๆคือถ้าดาบเลดฮอน full มันจะแรงกว่านี้นะครับทุกคนครับ แต่ถ้าใครไม่ได้แบบมีเลดฮอนนะครับทุกคนครับก็ดาบ BP นะทุกคนนะดาบ BP นะครับแบ็คคลิปอย่างที่บอกครับแบ็คคลิปนี่เป็นของแรกนะแต่มันมีปัญหาตรงที่ออฟล่างมันจะมีผลเฉพาะด่านที่มี monster เยอะๆนะครับทุกคนครับ ซึ่ง ไอ้พวกด่านที่มัน monster เยอะๆเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ damage สูงนะครับทุกคนครับเพราะเวลามี monster เยอะๆส่วนใหญ่เลือดมันจะไม่เยอะหรอกนะทุกคนนะเราต้องการตัวรวบมากกว่านะครับ แต่เวลาเราต้องการ damage สูงเนี่ยส่วนใหญ่คือเราต้องใช้เวลาที่เราต้องตีบอสที่แบบเลือด2 ล้านอย่างเงี้ยนะครับทุกคนครับซึ่งแบ็คคลิปมันจะไม่ช่วยนะทุกคนนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ดาบแบบอย่างอื่นได้นะใส่ดาบอย่างอื่นได้ ดาบปลานะครับทุกคนครับ หรือดาบ craft ตัวเนี้ยมีหลายคนชอบใช้ดาบ craft ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเพิ่มพลังป้องกันนะทุกคนนะและเพิ่มพลังโจมตีครับและเวลาเราชาร์จตีครับทุกคนครับทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันจะ stack ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะทุกคนนะ 20% นะครับทุกคนครับอันเนี้ยก็ถือว่าเหมาะมากสำหรับสายฟรีให้ craft ดาบนี้มาใช้นะครับมันชื่อว่า ดาบอะไรเนี่ยไวท์บลายนะครับไวท์บลายหรือถ้าใครอยากจะฟรีมากกว่านั้นนะครับทุกคนครับมันมีดาบอันนี้อยู่นะทุกคนนะ แต่ทำไมน้องไม่มีเนี่ยมันมีดาบ3ดาวอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับทุกคนครับที่เป็นเขาเรียกว่าดาบโนเอลอ่ะ เอางั้นมาครับใช้ก่อนก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่าในความรู้สึกพี่ว่าดาบเนี้ยเหมาะนะครับทุกคนครับหรือใครที่แบบมีเลดฮอนก็เลดฮอนไปนะหรือใครมีแบบ ดาบ BP ก็ดาบ BP ไปนะครับทุกคนครับได้หมดนะได้หมดถ้าสดชื่นนะ ตัวของเปอร์เซ็นต์สเกลในการตีจริงๆอ่ะเห็นไหมทุกคนมันไม่ได้แบบบังคับว่าต้องเป็นพลัง defense นะครับเหมือนกับหลายๆตัวละครที่มาใหม่หลังๆเขาจะบอกว่าสเกลเวลากด damage หลักมาจากเปอร์เซ็นต์ของเลือดของพลังป้องกันอะไรเงี้ยแต่ของ Itto เนี่ยเราอัพพลังโจมตีเนี่ยมันก็ยังมีผลอยู่นะบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยพลังโจมตียังมีผลอยู่นะครับเหมือนกับอาเบโดนะเพราะฉะนั้นไม่ได้แบบจำเป็นว่าต้องลาก defense ยาวๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับตัว defense มันมีผลแค่ 35% นะจุดนี้นะครับกับตัวของ ulti เนี่ยที่มันมีผล 92 นะ ของเบโดมัน 180 กว่าอันนี้มันแบบ 92% อ่ะเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าไม่มีของ defense ก็ใส่ของโจมตีได้นะครับมันก็ยังมีผลอยู่นะบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า